ส่วนคลิปนี้นะคะจะเป็นการดาวน์โหลดแอป TikTok นะคะหรือว่าโต้ยินในเวอร์ชันภาษาจีนของ Android นะคะ ซึ่งวันนี้ครูส้มใช้ของ Huawei นะคะ ใครใช้ iOS นะคะ ลองทำตามคลิปที่แล้วนะคะครูส้มสอนไปแล้ว ส่วนใช้ Android นะคะทำตามวิธีนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆนะคะ search เข้าไปใน Google ค่ะ พิมพ์คำว่าป่ายตู้ค่ะ ป่ายตู้นะคะอ่ะโหลดอ่าหน้าป่ายตู้ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้ทุกคนพิมพ์คำว่าโต้ยินนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครพิมพ์ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวครูส้มจะ ทำเป็นตัวอักษรจีน แล้วก็แปะไว้ข้างบนนะคะ ก็สามารถก๊อปแล้วก็เอาไป หาได้เลยค่ะ โต้ยิน โต้ยินตัวนี้ค่ะ โต้ ยิน เสี่ยจ่าย เอ๊ะ โต้ยินเสี่ยจ่าย อ่ะ แล้วก็ลองกดหาเลยค่ะ นี่นะคะ มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้กดอันแรกเลยค่ะ กดเข้าไปนะคะ เดี๋ยวรอขึ้นมาแป๊บหนึ่ง อ่ะ เราเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะ ให้เรากดตรงคำว่าลี่เคอร์เซี่ยจ่ายเห็นไหมคะ แล้วก็กดต่อไปค่ะ กดอนุญาตค่ะ แล้วก็ ตกลงนะคะ ตกลง ตกลงเสร็จปุ๊บให้เรากดอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เรากดอีกหนึ่งรอบ อ่ะ แล้วก็มันจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้กดคำว่าดาวน์โหลดนะคะ อืม อ่ะ พอกดคำว่าดาวน์โหลดเสร็จนะคะ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะ ทุกคนต้องทำให้มันขึ้นมาหน้านี้นะ แล้วทุกคนก็กดตรงลิงก์มาเลยค่ะ กดเสร็จนะคะ อ่ะ ให้ไปตั้งค่า อ่ะ อนุญาตให้ติดตั้งแอปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครขึ้นมาให้อนุญาตก่อนนะคะ ก็กดติดตั้งเลยค่ะ แค่นี้ก็สามารถติดตั้ง TikTok เวอร์ชันจีนได้แล้วนะคะ ของ Android นะคะ เดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งอ่ะ ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ให้กดเปิดเลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้แอปพลิเคชันของ TikTok ในเวอร์ชันภาษาจีนแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็ให้กดยอมรับ อ่ะ ก็จะได้ TikTok จีนมาเล่นแล้วนะคะ อ่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทั้งสองระบบ Android แล้วก็ iOS ลองเอาไปดาวน์โหลดเพื่อที่จะฝึกฟังภาษาจีนกันนะคะ